สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงเขียวหวานปลากรายค่ะ หน้าตาที่ทำเสร็จออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ เนื้อปลากรายเด้งๆค่ะ ทำกันแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปโขลกเนื้อปลากรายกันก่อนเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ในครกนี้ก็คือเนื้อปลากรายนะคะ 1 กิโลค่ะ พี่ซื้อและให้เขาขูดเอาแต่เนื้อนะคะ การที่เราจะทำให้เนื้อปลากรายเด้งดีก็คือต้องโขลกแบบนี้ค่ะ ทยอยใส่น้ำเย็นผสมน้ำแข็งลงไปนะคะ ใส่ทีละนิดแล้วโขลกไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเนื้อปลาเหนียวได้ที่นะคะ ก็จะหนืดๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้ายกสากไม่ขึ้นแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ เป็นวิธีทำง่ายๆนะคะ แต่ว่าต้องใช้แรงนิดนึงค่ะ ส่วนเครื่องแกงนะคะ น้ำพริกแกงเขียวหวาน 200 กรัม และน้ำตาลมะพร้าว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ กระชายและพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ใบโหระพาใบมะกรูดค่ะ อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ มะเขือพวง มะเขือเปราะนะคะ ตามชอบเหมือนกันค่ะ กะทิใช้ 500 กรัมนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แบ่งกะทิครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราจะผัดส่วนของเครื่องแกงก่อนนะคะ คนจนน้ำตาลละลายค่ะ ในส่วนนี้เป็นน้ำพริกที่ซื้อมาสำเร็จนะคะ พี่จะเติมกะปิลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้กะปิละลายนะคะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จนส่งกลิ่นหอม แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป 1 ลิตรนะคะ ตอนนี้เราใส่น้ำลงไปทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะต้มให้น้ำเดือดแล้วก็หรี่ไฟลงค่ะ ให้น้ำแกงนิ่งที่สุดนะคะ ไม่ให้เดือดเลยค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนสุดนะคะ ให้ลดไฟลงเหลือประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยเนื้อปลากรายนะคะ ตักลงไปค่ะ ขนาดนะคะ ตามที่เราต้องการกันเลยค่ะ ของพี่จะใช้ช้อนตักลงแบบนี้เลยนะคะ อย่าให้เดือดนะคะ น้ำแกงค่ะ เขาจะค่อยๆสุกขึ้นมานะคะ เหมือนเราทำลูกชิ้นเลยค่ะ ถ้าเราใส่ในน้ำเดือดทีเดียวนะคะ เนื้อปลากรายของเราจะไม่เด้งนานนะคะ จะเด้งแค่ตอนแรกๆที่โดนน้ำร้อนเท่านั้นเองค่ะ ถ้าค่อยๆต้มเหมือนลูกชิ้นแบบนี้นะคะ จะเด้งนานๆเลยค่ะ พอลอยขึ้นมาทั้งหมดนะคะ ให้ต้มต่อตอนนี้ใช้เป็นไฟแรงแล้วค่ะ ต้มจนกว่าจะเดือดขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่ส่วนของมะเขือพวงลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยกระชายนะคะที่หั่นไว้ค่ะ ถ้ามะเขือสุกแล้วสามารถชิมรสชาติได้นะคะ ถ้าขาดน้ำปลาก็เติมกันได้เลยค่ะ ความหวานความเค็มนี่แล้วแต่ชอบนะคะ ชิมแล้วก็เติมกันเอาเองเลยค่ะ ของพี่ก็จะเติมแต่น้ำปลานะคะ ตอนนี้ได้รสชาติน้ำแกงที่เราต้องการแล้วค่ะ ก็จะมาใส่ส่วนของกะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปนะคะ สูตรนี้จะอร่อยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ หอมมันกะทินะคะ สุดท้ายเลยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ใบโหระพาใบมะกรูดค่ะ คนให้เข้ากันเท่านี้ก็จะได้แกงเขียวหวานเนื้อปลากรายเด้งๆอร่อยๆแบบง่ายๆค่ะ ทานกับข้าวสวยหรือว่าเส้นขนมจีนก็ได้นะคะ ยังไงถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ